คุณหลอกดาวมาก อากาศข้างนอก คืนพยากรณ์อากาศ โชว์ว่าอากาศจะติดบวกทั้งคืนทั้งวัน อื้อหือตื่นมาก็ติดลบหนึ่งเลย ต้องออกไปสตาร์ทรถเหมือนเดิม เพราะไม่กล้าเอารถเข้าไปจอดในที่จอดรถ เพราะว่ามัน มันลื่น <laughs> กลัว กลัวมากเรื่องลื่น เพราะล้มมาแล้วหัวฟาดพื้นเลยเออสยอง กลัวกลัว ไปดื่มกาแฟตอนเช้ากันค่ะ ต้องทำความสะอาดฐานก่อนแป๊บหนึ่ง กดอีกรอบ เจ๊ ได้กาแฟมาแล้วก็ขอดื่มไปเลยจ้าตอนเช้าจะได้มีแรงไปทำงานครั้งแรกเลยนะคะ ที่ดื่ม ไอ้ไอ้ที่ดื่มกาแฟไม่ใช่สิดื่มกาแฟมันหลายครั้งแล้ว แต่ไอ้ที่กินน่ะ ขนมปังกับกาแฟด้วยตอนเช้าเนี่ยครั้งแรก ถึงกับขั้นมึนหัวกันเลยทีเดียวเอาละจ้าตอนนี้ก็อยู่ในช่วงระยะเวลาทำงานนะคะเพื่อนั่งรอเพื่อนหนุ่มจ้า ชี้ขึ้นไปหาท่านสว ฉันเป็นคนขับรถ ฉันต้องรอแนวนั้น และนี่ก็ถึงเวลาอาหารกลางวันของเราแล้วนะคะทุกคน อยู่ที่สวีเดนเนี่ยเราจะห่ออาหารไปกินเองที่ทำงานนะคะ เพราะว่ามันสะดวก อุ่นเสร็จปุ๊บกินเลยและที่นี่นะคะ ที่เราทำงานอยู่นะ มันให้พักแค่ สามสิบ นาทีเอง มันไม่ได้พักหนึ่งชั่วโมง มันก็เลยว่าออกไปหากินอะไรอย่างเงี้ยมันยาก ถ้าจะรอตามสั่งอย่างเงี้ยก็ปาไปแล้ว ยี่สิบ นาที กว่าจะได้กินพอดีจุกอกตายค่ะ ไม่ต้องค่ะห่อมากินเองสบายใจด้วย บางวันมีอารมณ์ทำกับข้าวหน่อย ก็ห่อไปให้เพื่อนร่วมงานกินด้วย เขาชอบอาหารไทยมากทุกคน คนที่เนี่ยนะ เพราะว่าอาหารไทยอ่ะมันมีสามรส มันไม่ใช่ว่ามีรสเค็มอย่างเดียว เพราะว่าที่สวีเดนเนี่ยเวลาเขาทำอาหารนะคะ เขาจะใส่แค่ออกแนวไม่เกลือก็พริกไทย ไม่พริกไทยก็เกลือแนวนั้นนะสองอย่างแค่นั้นเอง ในการปิ้งๆย่างๆนะคะ ถ้าจะมีการอาทำอาหารนะนะที่แบบว่ามีกระเทียมมีอะไรเข้ามาด้วยอย่างเงี้ย มันจะเป็นแบบว่าจากวัฒนธรรมอื่นๆจ้ะ เขาก็เลยชอบว่าโอ้โหมันแปลกใหม่ มันรสชาติมันเข้มข้น และนี่ก็คือห้องครัวของเราที่ทำงานนะจะสวยงามแม้สะอาดมากพูดเลย ตอนนี้ก็กำลังเลิกงานนะคะ นั่งรอเวลางาน อันนี้เป็นเสียงหนุ่มน้อยนะจ๊ะเพื่อนร่วมงาน <laughs> และแล้วช่วงเวลาแห่งความสุขก็มาถึงทุกคนเพราะพรุ่งนี้เป็นวันหยุดของเรา <laughs> วันมหาอำนาจอีกแล้ว นอกจากวันเงินเดือนออก ที่เป็นวันมหาอำนาจของเราก็ยังเป็นวันหยุดด้วย ที่เป็นวันมหาอำนาจอ่ะว่าแล้วก็ขอเทใส่โจกนิดนึงจ้ะ อืม ครีมมี่มากทุกคน อืม อย่าบอกนะว่าเขาเทไม่เป็น เขาเทเป็นนะจะบอกให้ <laughs> เขาบอกว่าที่เทให้เป็นฟองนะคะ เพราะว่ามันมีก๊าซเนี่ยที่เป็นฟองๆเนี่ยเป็นปี ฉะนั้นเราต้องทำให้มันระเหยออกไปก่อน การกระทบแรงๆเนี่ยมันทำให้เป็นฟองเกิดฟองใช่ไหมคะ แล้วคราวนี้เราจะได้ดื่มแต่น้ำมันอะ น้ำเบียร์มันอะ ได้สุขภาพเห็นไหมเนี่ย มีความรู้นะ <laughs> ความรู้เรื่องเบียร์ตายละ มาได้ยังไง สวัสดีวันศุกร์นะคะ แบบว่าสุขใจ <laughs> เพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันหยุดแห่งชาติ <laughs> วันหยุดของตัวเองแต่เป็นคิดว่าเป็นวันแห่งชาติ <laughs> เห็นไหม มันมาแล้วน้ำ กินเบียร์ไม่ต้องรีบนะคะ ค่อยๆกิน เพราะกินคนเดียว <laughs> ขันกินน้ำมูเนี่ยต้องเฝ้าขันจังสั่นเนี่ยบ่ทันมู จ้า เดี๋ยวเติมเดี๋ยวบก เดี๋ยวเติมเดี๋ยวบก บกนี่แปลว่าหายนะคะ เติมปุ๊บหายปั๊บนะแล้ว อันนี้เป็นชิปส์แบบ เหมือนป๊อปคอร์นบ้านไอ้ป๊อปคอร์น corn puff เออ corn puff บ้านเรานะคะ ทำจากข้าวโพด แต่เป็นรส พริก สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะคะทุกคน พรุ่งนี้ พรุ่งนี้วันหยุดของเรา วันนี้เลยเป็นวันศุกร์ <laughs> พรุ่งนี้เป็นวันวาเลนไทน์นะคะทุกคน เป็นวันหยุดของเรา ช่างเหมาะมาก ชนแก้วค่ะ วันวาเลนไทน์ไม่ ไม่มีผลกระทบอะไรจากสวีเดนนะคะ ก็มีพวกดอกมงดอกไม้อะไรเงี้ย ช็อกโกแลตดอกไม้อะไรเงี้ย แต่ที่จริงวัฒนธรรมอ่ะ มาจากอเมริกา แล้วก็ออกแนวว่ามันเป็นกระแสฮิตอะไรประมาณเนี้ย มันก็เลยกลายเป็นหนึ่งในการในปฏิทินมาด้วย <laughs> ตามนั้น อันนี้เป็นข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดอบกรอบ รสพริกทุกคนที่นี่มี แซ่บดี นี่กินเบียร์ของเยอรมันนะชอบ อยู่ไทยก็กินสองอย่าง ไม่ค้างก็สิง เอ๊ะ ดื่มสิ ไม่ใช่กินไม่ ไปแล้วทุกคน โชคดีมีสุขทุกคนนะคะ Happy Valentine พรุ่งนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเอาวิดีโอมาฝาก พรุ่งนี้มีนวดด้วย ไม่รู้จะทำคลิปอะไรเด็ก <laughs> ไปแล้วจ้า สวัสดีวันวาเลนไทน์